คุณไปไหน
Teamwork have last Savannah Liha.
รีดราบู
Korea booster time, booster time.
อุ้ยทำไมเขาตึงอย่างนี้อ่ะ ตะหลิวขอบคุณค่ะ
Very.
샤샤샤 가보자. 샤 샤. Fall in love, fall in love, fall in love, fall.
ช่วยหน่อยได้ไหมคะเราก็ช่วยหน่อย
<gasps>
Thank you ทีดา Thank you ทีดา Thank
와.
Bravo Bravo
라이오 thank you, 라이오 thank you. 고마워 라이오.
Oh my god.
와.
Oh my gosh. 뭐야 저기 왜
Oh my god.
입을 막고
어.
와하. <laughs> 아이씨, 쉬어
제가 힘이 없네요. 아,
쉬어 부스터. 아, 괜찮아, 괜찮아.
아, 죄송합니다.
가보자. 아, 아니야.
219
Let's get it. Get it, get it, get it.
와, 쏘다. 붐.
นั่นน่ะดิหนูอ่
799
Fall in love.
ะ
Fall in love, fall in love. Fall in love, fall in love.
Everyone glove time.
Fall in love,
Battery high.
love.
Blue
ตื่นเต้นเลย
마리나, 마리나.
Snipe, let's go.
หยันตึนหยันตึน
Thank you Opus ฉันอยู่ที่นี่ทำอะไรอ่ะมันไม่ใช่นี่ที่นี่
오,
842
리버크.
เราช่วยหน่อยได้ไหมจ๊ะเราช่วยหน่อยได้ไหมจ๊ะ
리버크, 프로템.
연기라도 해야겠다.
가보자, 가보자, 가보자.
เราทีมเราช่วยหน่อยได้ไหมจ๊ะทุกคน
มามี
아, 장하다.
Hello Wendy.
When don't no no one, no one, no one, no one. 와, 게임
Thank you Opus.
아,
No boost work. 아, 테무 부스터. 테무 부스터, 테무 부스터.
Thank you Opus. Thank you Pablo.
Oh my gosh.
Thank you Jaifu.
มามีพี่ การขอบคุณค่ะ
Thank you.
โอ้ my god
Thank you.
와, 마마 라이언. 완우 장야 슈
어머.
리하 복주.
와.
Oh my
아, 뽀리나 실제.
พี่นัทขอบคุณค่ะ พี่การขอบคุณค่ะ ตาหลิวขอบคุณค่ะฟาติมาขอบคุณค่ะ
코리아 마리나.
รามิดา ไม
Oh my god.
นกหวีด พิมพ์พี่ลินจีขอบคุณ
อยู่ที่นี่ทำอะไร
อุ้ย you want more
Okay, last. No, no, three game, no three game to win.
라이오, I'm okay.
Just the last.
อุ้ยถ้าเขาตึงไม่เป็นไรเนาะ
I'm okay. I'm okay.
โอ้ my god โมนา too strong อ่ะ he too strong.
ไอ้ที่ยกเป็นเพื่อนของคุณค่ะฉันไม่รู้จักเขา
I don't know ทัวไว้
เป็นเพื่อนของคุณนะฉันไม่รู้ค่ะที่เล่นข่าวนี้ฉันไม่รู้ฉันก็เงียบๆแล้วค่ะ FC เราใช่ค่ะไม่ใช่เพื่อนของฉัน ค่ะเพื่อน
Thank you, try for oh, fall in love,
กับ บงบง
fall in love. Thank you, try for me.
FC 1,100 เรา ทำได้ค่ะตอนนี้
And this is last match.
เราทำ1,100กล่อง เลย
No, no three game two.
No my friend อะ your friend อะบงบง
No three game. 와, 와, 저 프로틴 아니 프로틴?
ใช่ไหมคะพี่ลูคัสอะ
อย่าดม
저 프로틴 아니에요, 저 정도면? 와.
เมื่อกี้มาที่นี่แค่คิดว่าเรามีสำนอกจะสู้นิดหน่อยก็ไม่รู้สู้ขนาดนี้พี่ลูคัสฉันก็ไม่รู้ทำไมอยู่ที่นี่มีสำนอกมัน
어.
아, 야동.
สำคัญ
저 야동이에요, 야동.
จะเป็นลม
불러주면 돼.
Everybody quiet เลยอ่ะ
ฮัลโหลนะ
I
เอ้ยทุกคน ที่ออสเตรเลียห้ามเอายา
I don't have
ดมเข้า
I don't have I throw away because of very old. Mine very old.
โอเคเฮลโอเคจ้า
나 도 하는 척 해야지. 다.
ที่ออสเตรเลียไม่อนุญาตให้เอายาดมเข้าประเทศนะทุกคน ใช่
ใช่ออสเตรเลีย
เข้าไม่ได้ค่ะ
입술이
ทุกอย่างก็ไม่ได้ค่ะ
ถ้าเป็นแบบน้ำอ่ะได้
อืม
ออสเตรเลียแบนยาดมไทย ทิ้งหมดเลย
없 어, 없어, 나.
ใครเอาเข้าไปแล้วแบบอย่างเงี้ยโดนหมดเลย
없 어. 여기 호랑이 연구인데, 호랑이 연구. 호랑이 연구라도 할게요.
음.
호랑이 연구. 아, 호랑이 연구.
Very thank you.
Is in Thai we call ยาหม่อง ยาหม่อง
아, 야몽, 야몽.
This is ยาดม
O O L O
아, 야 동.
Yours ยาหม่อง
야몽, 야 몽, 야 몽.
ยำ
Yes ยาหม่อง วา เป็กได้ค่ะ
P N D.
แต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ย
아,
ที่มันมีแบบสมุนไพรอย่างเงี้ย
야 몽.
ไม่ได้
야몽이
หรือเป็นไอกระปุกเงินที่มันมีสมุนไพรที่อะไรที่มันเป็นแบบอย่างเงี้ยเข้าประเทศไม่ได้ค่ะ
เขาตั้ง หน่วยค่ะ
ถ้าเป็นแบบน้ำได้
아, So funny. I don't have yadom now. I have in a dressing room. 야동.
เอาหมูเหมือเล็งไปได้ไหมอะไรน้ำมันที่รักฉันกลัววันนี้เงียบเงียบ
ฉันกลัวเหมือนกัน
วันที่รัก
오,
สวัสดีจ้า
everyone,
ทุกคนไม่มี
everyone, fall in love add hours emoji. Fall in love add hours.
ความเงียบงัน
เงียบขนาดนี้เพราะ ฉะนั้น
Welcome, welcome,
กลัว มาก
welcome, fall in love. 我爱你，我真的爱你，fall in love. Yeah，你好，好你，好你，好你，你好你，
你好你好
你好你。
好你ดีคุณ
你好
你好ค่ะไม่ใช่好你 not 好你你好
새벽, 새벽.
이 판 우리 이기겠는데?
ตื่นเต้นอะ
ฉันก็ตึงนิ่งด้วยเลยฉัน
그니 까요.
ฉันก็ตื่นเต้น
ก็อยู่ที่นี่ก็เหมือนกัน
새
ฉันตื่น
ไม่รู้
벽 왔 어.
เต้นอะสามสี่ที่สุดท้ายฉันตื่นเต้นอะ
ฉันอยากฉัน ทำอะไรอยู่
새벽.
FC เราช่วยหน่อยนะเราไม่ต้องเพราะฉะนั้นบ้มตึงเน่งกว่าเราช่วยหน่อยโอเคไหม คะ
Yeah, yeah, yeah. Yeah, 지영이
ใช่
พี่นัทขอบคุณค่ะ
형.
เราช่วยหน่อยได้ไหมจ๊ะเพราะฉะนั้นมันไม่รู้ทำไมอยู่ที่นี่
Yes, mama. Yes, mama.
ขอ
booster
I too
หนึ่งรอบ
ไงโมนา
much.
와우, 라이오,
booster booster โมนา
ขอหนึ่งรอบ
thank you.
booster
ใจฟูเอาหนึ่งรอบกับใจ
I
ฟู
too much told them about them.
Thank you, 라이오.
ใจฟ
น้องวีด
ู
Be careful, snipe.
ว้า FC ช่วยหน่อย everyone Thank you
라이 오 왔 어. 새벽 와.
วีขอบคุณค่ะ
Opus Thank you Opus Thank you Ki
새벽 왔어.
Thank you Kitty อุ้ยสวยสวย
อุ้ยเขาต่อเวลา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 
왔 어, 새 벽.
เอาไว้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 เอา
เขาต่อเวลาเขาต่อเวลา
왔어.
ไว้เอาไว้ช่วยหน่อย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 
เขาต่อเวลาเขาต่อเวลา
와.
อ่ะต่อเวลาด้วยต่อเวลาต่อเวลาด้วย Oh my god thank you Niki Niki baby ช่วยหน่อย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 
นี่มันอะไรกันนะ
你好，你好。
So
นิกกี้ Oh my
เฮ้ยแบบเป็นการต่อเวลาแบบ
god
So strong.
แรงมาก
โอ้ my god ตะหลิวขอบคุณ
와, 그
Thank you Kitty Thank you Opus Thank you Buffalo
와, thank you.
와.
Thank you
พี่นัทขอบคุณค่ะ
그니까 타임 메이커 나
พี่กันขอบคุณค่ะ ฟาติมา thank you ตะหลิวขอบคุณค่ะ
이스. 이거 진짜 nice 타이밍이었는데 아, 저 새끼 또 다
คุณหน่อยไม้นกหวี
어,
시 쏴버 리네, 타임 메이 커.
คุณภูมิเรศ
와,
เรนฟอมาฟอกลับ
와,
ขอบคุณมา
ขอบคุณครับ
ก
ขอบคุณครับ
와. ขอบคุณค่ะ
Thank you Thank
ขอบคุณค่ ะ
ขอบคุณครับ
you ありがとうございます Thank you Thank you
ขอบคุณครับ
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 อา อาทลาสบุมบุมช้ำใบแล้วช้ำกว่า
ขอบคุณมากครับ
어,
ฉันจะไปหาใหม่
아, 고 마워.
เกมใหม่อันนี้เกมนี้
아, 군, 모나 baby, 군, 군 님, 감 사합니다.
น่ากลัวเกินไป Thank you K
네, 감 사합니 다.
Thank you K
Thank you
아, thank you.
Thank you
ขอบ
Thank you, bye bye.
K See you next time
คุณ
ขอบคุณค่ะ
See you again.
ขอบคุณครับ bye bye.
Bye.
ใจฟูฉันกับคุณเลิกแฟนแล้วค่ะใจฟู เมื่อกี้พูดสามกิกสามรอบแล้วก็โมนามาหาตรงนี้จริงๆไม่ต้องเข้าองใจฟูเลย ถ้าใจฟูเป็นสามีจริงๆขนาดนี้จะตายแล้วโมนาพูดสามีเราไปหนึ่งนะโมนาจะไปหาเกม แล้วก็เข้าออกไปอ่ะจริงๆอ่ะใจฟู เป็นสามีอ่ะที่ง่ายๆอ่ะมีสำนวน โมนาคิดว่าใจฟูเหมือนกันมีเป็นสามีของโมนาพูดโมนาตัวนี้ใจฟูมี300 บาทแล้วไปกินข้าวอร่อยอร่อยนะคะ แล้วก็โมนาไปหาร้านอาหารที่โมนาชอบแล้วก็ไปกินข้าวกินเสร็จแล้วใจฟูไม่อยู่แล้ว แล้วเวลาเช็คปิงใจฟูออกจากบ้านก่อน <laughs> ใจฟูจังกับคุณเลิกแฟนค่ะ ทำไมโมนาพูด นวดทำไมคุณไม่ตอบ ทำไมคุณไม่ตอบเคเจ ทำไมคุณไม่ตอบนะคะทำไมอ่ะทำไมอ่ะ ยินทำไมไม่ตอบค่ะ ฉันกับคุณเลิกแฟนแล้วค่ะ จริงๆเลิกแฟน ดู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  ไม่ใช่ค่ะ คิดว่าค่าช่วยครั้งนึงไม่ได้ช่วยนวดหน่อยก็ได้ใช่ไหมคะ นวดก็ไม่มีไอ้ยใจฟูอ่ะนิกกี้ขอบคุณนะนิกกี้อ่ะเวลาเมื่อกี้โมนาใจฟูพูดใจฟูมีนวดใจฟูแล้วก็ไม่อยู่แล้วก็นิกกี้ช่วยแล้วนิดเดียวขอบคุณนะนิกกี้อ่ะวันนี้ส่งนิกกี้ขอบคุณมากจ้า พ่อค้าแท้ เวลาโมนาเรียกใจฟูใจฟูนวดมานวดมาแล้วก็ใจฟูไม่อยู่นิกกี้คิดว่าเออทำไมมีนวดก็ให้การเองหน่อยเลยให้การเองหน่อยขอบคุณนิกกี้ ขอบคุณจ้าขอบคุณจ้า ใจฟู ยังไม่กินเนาะ ฮะคุณผู้กอง ไม่มีนวดแล้วค่ะวันนี้กับน้องยากค่ะ มาเซียมาเซีย 29K Oh my god ดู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 ช้างก็ ลองลำ เล่ง บายบายมาม่า บายบายมาม่าเมื่อกี้พูดใครมีนวดคุณพูดแล้วโอเคค่ะที่รัก บายบายมาม่าแต่เวลาคุณมีนวด คุณไปไปมามาไม่ได้ค่ะผู้ชนะโมนาโลคุณจ้า เราได้ตัวไปห้องน้ำก่อนเลยไอ้ทำไมฉันตึงเต้งตรงนี้ไปห้องน้ำเร็วๆเลยเมื่อกี้ไม่อยากไปห้องน้ำ <sighs> ห้องน้ำก่อนห้องน้ำก่อน